คุกกี้รันได้ด้วย
คุกกี้รัน
หายากนะไอหินเรืองแสงอ่ะ
เออ
เฮ้ยนกยิงอะไรวะเอา
คือนกมันเกิดตรงนั้นตลอดอ่ะ
อย่าลืม อย่าลืม
เอาไม้
โอ้ยอีโดวก
อย่าลืมพกไอ้ pickaxe ไม้ไว้ด้วยมันจะ drop คูณ2ไง เวลาเจอของก็ขุดใช้ pickaxe ไม้
โอ้ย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 ตีกูจังเลยอีดวก
อีอะไรนะ
อีดวก
อีดวก
อีดวกเป็นญาติอะไรกับอีดอกหรือเปล่า
อีดวก
เออ
ประมาณนั้น
มันเป็นอีดวกไง
ผมไปแล้วครับผมไม่ ยุ่งกับใครละ
อ่ะ
ไปดันเหรอ
โอเคโอเค
เปล่าไปหาทำชีวิตของตัวเอง
โอเคเดี๋ยวผมจะออกไป
<laughs> ไปหาตามทางตัวเอง
ดันแล้วก็ไปนั่งขุดแร่ไอ้ฟาร์ม มันจะต้องมันจะมีเกาะเกาะม่วงไปหาเกาะม่วงกันก่อนเนาะมันจะมีแร่ม่วงอยู่ใต้ดินนะ
เมื่อกี้ ใช่เมื่อกี้ของตกเสียใจมาก
อุ้ยโอ้โหเลือด
เดินไปเก็บก็ได้บอส
สลาม
มันไม่ตีก่อน
สลาม
เออใช่
เดี๋ยวนะแล้วกลับไงวะเนี่ย
กลับไปเก็บของก่อนอ่ะ
สลาม
ไม่กลับบ้านกลับไงเนี่ย
เอ้ย
เมทัลการูรูมอน
เมทัลครับ
หมูบินได้เว้ยเจอหมูสวรรค์เขาว่ามีปีกนะเราสามารถทำปีกได้ด้วยนะใส่อะ
หมูสวรรค์ หมูสวรรค์ใน
ทำไงอ่ะ
MK
อันนั้น
พี่ว่า
หมูนุ่ม
เราไปก่อนนู้นเดี๋ยวพี่ปะพี่อยากไปก่อนนู้นมากเลยพี่ต่อสะพานไปรอบหนึ่งก็
เนื้อสวรรค์ ไปไหน
โอเคครับ
ไปไหนนะ
มา
ก่อนนู้นเนี่ย
เกาะนู้น
เกาะแน่นๆ
เออเดี๋ยวพี่ต่อ
ไปจะไป
ไปไหน
นั่นหน่อยนะ
ไหนวะ
ไปไหน
น้องนะ
เฮ้ยแล้วกลับไงวะเนี่ยหาทางกลับไม่ถูกอีกแล้ว
นี่ทางที่สร้างไว้วะเนี่ย
ใช่พี่เกือบตกอะที่พี่ร้องอะ คราวที่แล้วอะ
อ๋อ
ร้องเลยใช่ไหม
เออ
เครียดใช่ไหม
ก็ไป
Dark Souls Dark Souls
เฮ้ยเด้งเฮ้ยตัวเป่า
นี่ไงเหมือนพี่เลยที่โดนลมอ่ะพี่ร้องเลย
โอเค อ๋อ
ร้องเพราะตัวนี้แหละ
จะตกไปตกโลกนู่นเลยใช่ไหม
ใช่ใช่
เอาละเอาละเอาละเอา
ตกโลก พี่ดูลมตัวลมให้นะพี่ต่อเอง
ต้องมีกระต่ายอยู่บนหัวเออต้องมีกระต่ายอยู่บนหัว
เออต้องมีกระต่ายบนหัว ถึงจะสู้มันได้
ใช่
ตัวลมไม่มีแล้วตอนนี้หายไปไหนแล้วไม่รู้
พี่แล้วพี่
ไม่มีกระต่ายสู้ยากไอ้ตัวนั้นอะ
แล้วกูกลับ บ้านไม่ได
ตรง้ไป
หัวใจขอสารภาพ
นั่นไงมาอีก
<laughs> 5 บาท 10 บาทก็เอาอ่ะเออบอกก่อนช่วงนี้เนี่ย
เฮ้ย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 
คือบอกไวได้เลยอ่ะ
ตัวลม
ฮะ
กลุ่มเนี้ยบอกไวได้เลยอ่ะ
อ๋อ ผม 20
ไอ้พวกคนแก่ทั้งหลาย
เออนะพี่นะพวกเราเด็ก
ไอ้แก
เออ่
ไอ้แก่
อ๋อผม
อืม
เฮ้ยโอ้โห
เดี๋ยวเขาเดินกลับ
สนใจ
ไอพีเนี่ยมัวเฮ้ยพี่เนี่ยพี่ต้นไม้เนี่ยพี่ว่าแม่งต้องเป็นต้นไม้แบบเรืองแสงแน่นอนเฮ้ยพี่ต้นเราตัวเราเนี่ยพี่
ไปอ่ะเปิด shader ด้วย
โพทองไง
โพทอง
เจอโพทอง
เออโพทอง
เออ
ต้นไม้เรืองแสงเหรอเป็นต้นไม้ยังไงอ่ะไม่เคยเห็น
โอ้
มันเหมือนมีทองอยู่กับต้นไม้อ่ะ
แม่งเป็น มันเป็นแค่ texture pack
อ้าวเหรอ
เออ
โห
อ๋อเป็นเฮชแบ็กแกใช่ไหมโอ้โห
ของมัน
มันหลอกตา
ขุดมาก็เป็นไม้อยู่ดีอ่ะเฮ้ยกระต่ายพี่โอ้ที่กระต่ายเยอะพี่
กระต่ายกระต่ายของดี
เฮ้ยสลามสีม่วง
มันก็จับกันเอ้ยเมฆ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 
อยู่ตรงไหนกันวะ
แมวแมว
ตายละ แอะ
เฮ้ยสลามสีน้ำเงินสี
ไหนกันวะ
โอ้แม่งมาพ่นใส่เลือดก็ลดโอ้
เขียวสีเหลือง
<laughs> นี่อันนี้นี่สวรรค์หรือนรกเนี่ย
สวรรค์พี่เห็นป่ะ
แล้วมันกลับทางกลับยังไงวะ
มีก็
สวรรค์มันต้องมีอะไรวะ
เนี่ยฮะ
friendly เหมือนนี่มันตามข้าง
อ้าวเจอใครวะเนี่ย
เฮ้ยพี่ผมจะลองบินลงจากสวรรค์
เฮ้ยใครมี
มา
บินลงเหรอ
กระต่ายอะ
ฮะ
Saiber เหรอ
Saiber มีกระต่ายเอ้ยใครอะ
มาผมมีกระต่ายพี่ ทุกคนดูครับผมบินลงจากสวรรค์
ผม
เว้ยลงแล้ว
หาทางกลับ
กระต่าย
บ๊อบลงไปทำไม
กระต่าย
หาทางกลับไม่
ผมลงจากสวรรค์
หาย
ถูก
กระต่ายจะหายนะเว้ย
มันมี
มันไม่ลงไปด้วยนะ
เอ้า
มันไม่ได้ลงมาด้วยนะ
เฮ้ยไม่ทันแล้ว
วิ
กระต่ายบินกระต่าย
กระต่ายบิน
ไหนวะตาย
วิธี
ตาย
ที่จะลงจากสวรรค์โดยปลอดภัยนะผมก็คือ
ตายวะ
นี่
ร่มชูชีพกับเมฆสีทองครับ
เฮ้ย พี่
ฮะ
ไม่เป็นไรพี่กระต่ายพาลงได้เว้ย
อ๋อเหรอ
เอาเหรอ
อ๋อเหรอ
นี่ไง กำลังลงสู่ภูเขา
เฮ้ยมัน
กำลัง
จริงดิ
ทำได้ไงวะ
กลับสู่โลก
เอาด้วยเอาด้วย Saiber เอาด้วย
กำลังกลับสู่โลกครับท่านผู้ชม
มา
เฮ้ย Saiber เอาด้วย
ไหนวะ
มาลงด้วยกันปะ
เอ้าโดด
ไหนวะเฮ้ย
โดด
เยี่ยมโอ้วับวับ
เฮ้ย
เอ้ยลงได้
เฮ้ยลองลงบนเมฆดิลองลงบนเมฆเฮ้ยอย่าตีดิ ลองลงบนเมฆดิ
เฮ้ย นี่เราเป็นเทวดากลับมาสู่โลก
เดินได้ไหม
เอ้ยสุดยอดสุดยอดวับ
เทวดา
นี่
เฮ้ยได้ว่ะได้ เฮ้ยเ
ไหนลองดูดิ
ไหนวะ
ดินบนเมฆได้ว่ะ
โดด
เดินบนเมฆได้นะครับ
นี่ไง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 
เดี๋ยวบนเมฆ
เทวดาเทวดา
นี่ไง
เทวดาลงสู่โลกครับโดยมีกระต่ายน้อยคู่ใจ
เฮ้ยเฮ้ยวับวับลงไปข้างล่างไหม
เดี๋ยวหากระต่ายก่อน
เอ้ยอุ้ย
อู้อู้
แล้วก็ต่ามันเอ๊ะ
เฮ้ยปีนไม่ได้แล้วว่ะ มันขึ้นได้แค่นี้ว่ะ
กระต่าย
อ่าเมฆเมฆเมฆขุดเมฆ
มัน
เออ
ขุดได้นะ
โอเค
ลง
เอาเมฆขุดได้ด้วยเหรอ
มาแล้วกระต่าย
แล้วจะไปสวรรค์ยังไงวะ
จำทางไม่ได้เลย
บ้านอยู่ไหน
ช้างกูอยู่ไหน
ไหนเราจะลงแบบ
ช้าง
สไลเดอร์ไปเลยกัน
ต้องหาบ้าน
สไลเดอร์
เดี๋ยวนะเอา เฮ้ย
วู
นะลงแบบมาสค์ไรเดอร์
มันมีบล็อกเมฆว่ะ
้
ปึ๊บ
ทางแม่งเยอะว่ะ
อ่ะ เอ้ยล่วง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 
อ๋อ
ลงเมฆแล้ว
<laughs> ดูแก่เลย
ลงแบบมาสค์ไรเดอร์
ลงเมฆไปแล
นั่นไง โอ้เค
วแล้วก็ลงล่างไปเลยอ่ะอ้าว
เราเป็น
นะครับ
อ้าว
ต่อขึ้นต่อขึ้น
เว้ย ลงเรือตายก็ตายวะ
ต่อขึ้นต่อขึ้น
กระต่ายช่วย
ถึงปะวะ
กระต่ายตายพี่
ถึงปะวะ
เอาแล้วจะล่วงถึงไหนเนี่ย
เฮ้ยถึง
เนี่ยผมลงคนแรกเลยโอ้โห
เอาละครับผมเดี๋ยวผมจะกระโดดลงไปมั่งครับอยากรู้ครับ อยากรู้อยากเห็น
เนี่ย มีกระต่ายอยู่บนหัว
ลงด้วยลงด้วยลงด้วย
อ๋อ สุดยอดสุดยอด
กระต่าย
Saiber รอด้วย
บอก
โอ้โ
ว่าแล้วพี่
ขึ้น
ห
กระต่ายบอกว่า
ขึ้นนี่ก็ไม่ได้
ได้มาสู่โลกมนุษย์ครั้งแรกโอ้โห
งอกระต่าย
แม่งช่างร้อนจริงๆ
อ๋อ
เฮ้ยมันกระโดดขึ้นสูงไม่ได้เลยเหรอวะ
ไอ้ตายไอ้ตาย
เฮ้ยมันลงมาโผล่ไหนวะเนี่ยบนภูเขา
ไอ้เหี้ย
เงี้ยวเงี้ยวเงี้ยว
บ้านอยู่ข้างล่างไง
พี่ ยังไงเราก็ยอมตายอยู่ดิบ้านอยู่ข้างล่างอยู่พิกัดไหนล่ะ
เออพิกัดไหนอะ
อย่าไปเ
พิกัดเหรอ
ดินมั่วดิ
x 200 z 3 3 32
โอ้โห ลงสู่พื้นอย่างนิ่มนวลนะฮะ
โอ้
นวลนิ่ม
ไอ้ทำไมมันนานยังวะโอ้มันโคตรไกลอะ
โห
นี่อยู่อะไรเนี่ย x 248 y 66
พี่
อะไรวะเนี่ย
ผมจะกลับสวรรค์อีกรอบนึงผมจะกลับสวรรค์แล้วนะ
x 200 z 32ครับ
ฉันอยู่ไหน
ไปบ้านแล้วเหรอ
นี่ไงนี่ไงเนี่ยบ้านเราอยู่นี่บ้านเรา
อืมใช่
ไอเมฆสีม่วงนี่มัน
อยู่
เอ็กซ์เท่าไหร่นะพี่
ทำอะไรได้นะ
ฮะ
เอ็กซ์เท่าไหร่นะ
x 220
ว้าว
z 32
ตึบ นี่งา
เฮ้ยสุดยอด
ตึ๊ดตึ๊ด
สุดยอดครับ
ตึ๊ด
สุดยอดไม่เป็นไรเว้ย
เออ ไม่เป็นไร
อ้าวอย่าตีกูดิ
คือลงแบบเมฆก็ขึ้นไม่ได้เนี่ยปัญหา
อ้าวก็ตายตาย
X อ้าวตายได้ด้วยเหรอ
อ๋ออยู่
เออฮัลโหล ฮัลโหล วอปวอปวอป
ขึ้นข้างบนนั้น
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้ว
เออ
พี่ผมมองยากว่ะโปรแกรมมันบัง
ต่างคนต่างอยู่
วู้
ต่างคนต่างไป
ลง
โอ
ไหนไม่รู้
น้ำ
้ สุดยอด สุดยอดครับ
Hi Hi
ฮาย
Hi
ลงดีกว่า
ฮาย
Hi Hi กระต่าย
Hi I am Britannia
ฮาย
ปะกลับบ้านกัน
ไปอย่าครับ
แล้วทีพีได้บอลเนี่ย
กลับสวรรค์กลับสวรรค์
กับสวรรค์ครับ ไม่ใช่นรกนะ
ไม่ใช่นรกนะ
ตอนนั้นประตูนรกนะเฟ้ย
ทำสวัสดิ์ยังไงอะ
อ้าว
เอา
นะประตูเดิมดิ
ก็เข้าประตูไง
ตก
ไม่ผมไม่อยู่แถวบ้านพี่
อ้าว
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 ค่อยๆ
แวบ
อ้าว
ตกลง
อ้าว
อ้าว
เฮ้ยกระต่ายติดหัวอยู่อ่ะเอ้
แล้วก็ตายติดหัว
ย เอาอีกรอบ เอาอีกรอบ
<laughs> นี่ลงเครื่องเล่นนี่ดีกว่ามันกว่า
<laughs> ฮะเออ ลงทางเครื่องเล่นดีกว่า
อ๋อดีไง
นี่
เออ ของดี ของดี
เอาจริงเหรอ
เออ ของเขา เอ้ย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 กระต่ายหลุดอ้า
ก็ตายหลุด
กระต่ายหลุดอ้าวไส้หลุดไส้แตก
ตายนั่นไง
โอ้โห
แอะ
ไส้แตกตายหา
ไส้แตก
ไม่คือไอ้โบ๊ทมันทำติดข้างบนหัวเห็นป่ะน่ะ
เออ ใช่ ติดบนหัว
กระต่ายมันเลยติดหินลงไม่ได้
เออกระต่ายมันติด
เออ
พี่โบ๊ทหาทางกลับบ้านได้ป่ะพี่โบ๊ทตกลงมา
ทีพีไม่ได้ด้วยหรอ
วอถ้าหาทางกลับบ้านไม่ได้นะฆ่าตัวตายเถอะ พอเราตายแล้วเกิดใหม่
เฮ้ยเฮ้ยเมฆ
โอ้โหแล้วดูของกูเลย
โอ้ ยอุ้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 ยกระต่าย
กระต่ายน้อย มา
ตายจนบอกทางที
เอ้ยล่วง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 ้ล่วงล่วง
โอ ลงน้ำ
เฮ้ย ของผมหายไปไหนหมดอ่ะ
ต่อย
อุ้ยน้ำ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 โอ้ยโชค
โอ้ยกระต่าย
ทะเล
ดี
วิ่งเลย
ทราย
พี่กระต่ายวิ่งขึ้นบกเลยอ่ะ
ทะเลทรายเออ
เออ
อุ้ย
เออ ของผมหายไปไหน ผมตกมาแถวเนี้ย
งมเอาเองกัน
งมเอาเอง
กิน
เอาเจอแล้วเจอแล้ว
โอ้ย
ยำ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 
ผมได้กลับสวรรค์แล้ว
ตะกี้ตกใจมากเลย
ยำยำ
เราเป็นโลกมนุษย์มา
อ๋อเป็น
ดี
คราวนี้
โลกหมดแล้ว
นะลงดีนะลง
เฮ้ย
เรากำลังกลับสวรรค์
น้ำ
มันอะไรอ่ะ
ดีแล้วลงน้ำ
เอื้อ เอื้อ
นี่อะไรอ่ะ
เอื้อ
เออ
อยาก รู้
อ้า เอื้ออ้า
โอ้โห
เอื้อเอื้อ
โอ้โหมันแฟบอยู่
เดี๋ยว
กระต่าย
เอื้อ
เลยไงครับ
เป็นไรเป็นไร
เออ
จมน้ำตาย
กำลังจับสวรรค์
เสร็จแล้วเราก็ได้กลับเข้ามาสู่สวรรค์ของก็ตกหมดเลย
เออ โอ้โห
เฮ้ยรู้สึกจะหาบ้านเจอมั้งอ่ะใช่ปะวะ
อันนี้ทุกคนไม่เคยรู้จักมอสวรรค์เลยใช่ไหม
อะไรวะ อ้าว
นอกจากผมคนเดียวเนี่ยโอ้โหสุดยอดครับ
ใช่
โอ๊ยโอ๊ยอะไรวะ
ได้เปิดหูเปิดตาใช่ไหม
ใช่ใช่ถูกต้อง
เฮ้ย
ครับโอเค
ได้เปิดหูเปิด
ใครตีกูเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ย
ตา
เอ้าใครตีกระต่ายกูเนี่ย
เฮ้ยนั่นบ้านใครอ่ะ
มาเดี๋ยวเรากลับไปที่บ้านแล้วเราไปนอนกันดีกว่ามา
เฮ้ย
ใครมันตีกระต่ายกูวะ
เออมันกลางคืนแล้วเนี่ย
ไปนอนนอน
เฮ้ยมีบ้านมีใครสร้างบ้านไหมไม่รู้อ่ะ
อ้าวตีผิด
ไหนไหนนะ ไหนไหนในบ้านไหน
บน ดินเนี่ยบ้านใครอ่ะมีเตาอะไรพร้อมหมดเลยไม่มี
ไหนไหนไหน
ตู้ลาวาหาแม่งก็ไม่รู้อ่ะ
ก็บ้านพวกเราไง
บ้านเราไม่มีตู้ลาวาบ้านเราไม่มีตู้ลาวา
ก็บ้านพวกเราไง อ๋อเหรอ
ไหนตัวไหนตัวไหนพี่
มาไกลแล้วอ่ะไม่รู้อ่ะมา บ้านชาวบ้านออกมาบ้านธรรมดาวะเนี่ย
แถวบ้านเราเหรอ
ให้เป็นชาวบ้านมันขายของหรือเปล่าเอาเหรียญไปแลก
ไม่ มา
บ้านชาวสวรรค์ป่ะ
เออพระสวรรค์
มันอยู่บนโลกไง
สกายเปียสกายเปีย
มีคนอยู่ด้วย
อ้าวงั้นไม่ใช่ละ
Village
ผมจะไปแล้วครับ เดี๋ยวลากลับสู่โลกอีกรอบหนึ่ง
อืม
มันขังตัวเองไว้ใต้ดินอะไรวะเนี่ย
แอะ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 โอ้ยเมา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 
อุ้ยเมา
อ้ากระต่ายอย่า
แอะ
มาช่วยเธอแล้ว
เอ้ย
ปึ๊บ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 
โอ้ย โอเค เก็บของเข้าบ้านก่อน
ผมวอปไนท์เองครับผมชื่อโนพีครับ
ทำอะไรกันน่ะ ฮะ
ไม่มีอะไรไม่มีอะไร
ยังไงบ้านเรา
ฮะ
ใครเห็นไม่เห็นไฟสวรรค์มั่งผมจะคราฟเอนั่นน่ะ
มันแลกอ๋อเป็นพวกแลกของนี่หว่าโจ
ไปพี่ผมกลับมาสู่บ้านตัวเองแล้วว่ะ
เฮ้ยไหนอะอยู่ที่ไหนอะพี
เอออยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
อยู่บ้าน
ไดมอนด์แลกของแล้วได้ไฟอะไรวะเนี่ยอ๋อ แลกปลาได้ไดมอนด์อะไรวะ มันไม่ได้แถวบ้านอ่ะ
ยาก เฮ้ยกระต่าย
งั้นพาไปพาไป
NPC หมู่บ้าน NPC หมู่บ้าน NPC หมู่บ้าน
พาไปหน่อย
อ้าวโดเฉย
NPC
บ้าน NPC
พี่มันเจอหมู่บ้าน
<laughs>
NPC
เฮ้ยใครยิงใครยิงใครยิง
นี่ไงตัวไอตัวนี้ไง
นกนกนก
ไอ้นกไอ้นกนกเกรียนนี่
พี่ ผมขออยู่โลกธรรมดาเถอะ
กระต่าย
เนี่ยนกมันอยู่เกิดอยู่ตรงเนี้ยประจำ
พี่
หาที่สปาแล้วทุบแม่งเลย
ตายมาก
เออหาสปาทุกมัน
อยากให้คนดูคอมเมนต์บอกว่าวิธีการจับไอ้นกดีโด้นะครับจับยังไง
อ่าใช่ครับ
<laughs> นกดีโด
นกยูโด
นกดีโด
นกดีเดียว
มันเป็นนกขนมหวานหรือเปล่าครับ
วัด
ปีโป้
นั่นปีโป้
ไม่ใช่ดีโดอ่ะดีโด
ไอ้ดีโดที่มันชอบกระแทกลิฟต์อะนะ
ดีโด ดิวโดหรือ
อ๋อส
โดโด้
มัย
ดีโด
ไม่เหรอ
ก่อนนะสมัยก่อนดิวโดไงสมัยก่อนมันชื่อว่าดิวโด
อ๋อ
เออ
อืม
อืมอื
เออ
โอเคครับผม
ม
โดโดอ่ะมัน
ข้างบน
ดิวโดนะเออดิ
มีชื่อโดโดด้วยโดโด
ดิวโดดิวโด
วโดเข้าใจ
แล้วเป็นในนี้นะครับเป็นในนี้ใส่หลอดๆนะครับแล้วมันจะเป็นน้ำพวกผลไม้ครับผมแล้วก็แช่เย็น
น้ำส้มไม่ใช่เหรอ
มีหลายรสพี่
อ๋อ
โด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 เป็นน้ำส้ม
เอ้ย ผมรู้ละว่าทำไมตกสวรรค์แม่งแบบโวททำกับดักไว้ตรงนี้อีกทีนี่ เห็นไหมมันเป็นรู
นี่ไฟอะไรวะเนี่ย
ป่าเป็นรูนี่ Wizard1st ทำแล้วก็หล่นไปเอง
มันเป็นรู อ๋อทำกับดักไว้ใช่ไหม
หาบ้านไม่เจอ
โอ้โ
ฮะ
เลย
หมิน่า
ใช่เหรอ
ฆ่าตัวตายเหมือนพี่โบ๊ทใช่ไหมเนี่ย
เราตกไปตายครับ
ก็ที่พี่เฟิร์ส
ใช่เหรอ
อ๋อหมด
ที่พี่เฟิร์สขุดไว้แล้วก็หล่นไป
อ๋อเหรอ
ใครเห็น pickaxe สีม่วงผมครับใครเห็นมั่ง
เออว่ะ
ไม่เห็นเลยไม่มี
ไม่เห็นว่ะ
ใครเอาไปวะ
เฮ้ยก็ตายเพิ่งกลับโลกสวรรค์
ผมถืออยู่
ไปด้วยกันลูกพ่อฉันเอา pickaxe ไปด้วยหนึ่งอัน
ตายบินขึ้นได้ด้วยเหรอ
pickaxe หายครับ
อ้าวกรรม
แบบนี้ไก่เพียบเลย
ลองดูลองดูโอ้ยเอ้ยหมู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 สไลด์เคยเห็นว่าหมูสไลด์ตะกี้หมูส
โอ้อย่ายิง อย่ายิง
<laughs> หมูตก
ไลด์
อย่าพูดให้หิว
โลกไปแล้ว
อื้อ
ผมกลับมาสวรรค์แล้วครับนี่
อะไร
อ้าวนี้ไม่ได้นี่หว่า
ผมมีนี่มาหนึ่งอัน
เฮ้ยมีกระต่ายด้วยอ่ะ
นี่หมูสวรรค์ เราเจอหมูสวรรค์แล้วด้วยหมูสไลด์
แมวแมวสวรรค์
เฮ้ยบอสเอา pickaxe เพชรมาจากไหน
มาจากโลก
นะ
หญ้าแม่งสูงมากเลยวะ
อะไรว่าสัญญาไม่เอามาไม่ใช่หรอ
เอามาแบบคิดถึงโลกไอ้
เออ
เฮ้ย
พี่ต้องมีของโลกติดตัวกลับบ้านมาไงคือผมคิดถึงโลก
โอ้โห
ตายหนีไปไหนอะฮะ
แอตตายโบโดมาแล้ว
โดอะไรเหรอพี่มั่วแล้ว
โด
บอสดิวโดมาแล้ว
มอนติวโด
เฮ้ยขี่กระต่ายแล้วก็บินดิสนุกกระต่ายเนี่ยขี่กระต่ายแล้วก็แบบพุ่งอ่ะ
อ้าวอย่ายิง
เอ้ยอย่ามา
เออใช่
อย่าอ้าว
เฮ้ยเฮ้ยนกนกนก
ตอนเนี้ย
ไอ้นกเกรียนนี่อีกแล้ว
ลงมาบนโลกละ
นกไอ้นกไอ้นกไอ้นกเออมึงตายมึงตายนก
จะกลับบ้าน
โอ้ยเลย
แง่กระต่าย
อย่ายิงฉันฉันงานกลับบ้าน
เลย
อ๋อไอ้
ประกันว่าบ้านไม่อยู่แถวนี้ว่ะ
ดาบหินก็มี ability เหมือนกันลองชี้ไปที่ดาบหินดิมันจะ drop ไฟสวรรค์ด้วย
ไหน
ฮะไฟ
อ๋อใช่ใช่ใช่
อ้าว
สวรรค์
อืม
ไม่เจอซอมบี้ว่ะ
เหยียบเมฆได้
ตายหาด้วยสไปเดอร์ฮะ
เจอซอมบี้จับซอมบี้ ตาเอ๋
จับซอมบี้มาเป็นโปเกมอนดิ
อื้อหือ
เอาของเก็บไว้ไปไหนหมดวะ
โอ้ยฝนตกอีก
โพลิสจับขโมยใช่ไหม
เออนี่ โพลิส
เฮ้ยเมฆสีม่วงอยากให้เมฆสีม่วง
อะไรไม่สี
อึ๊บ
ที่แสงอะไรวะ
ม่วง
เม็ดสม่วง
โอ้ฝนตกครับ
ฝนตกฝนตก
โอ้ยเกือบ
บนสวรรค์ไม่เห็นมีฝนตกเลยนะแปลกดี
ใช่ครับ
อ้าวก็มันอยู่เหนือเมฆแล้วอ่ะ
เอออย่ายิง
อยู่เหนือเมฆไง
อ๋อเหนือเมฆที่เป็นละครป่ะฮะ
ฝนตก
เออตามสบายตามสบาย เออ
พี่ skeleton มันยิงไอ้นี่ผมพี่เฟิร์ส
แล้วก่อน
ไหน
skeleton มันยิงกระต่ายผมตายไปแล้ว
อ่า
น่าสงสาร
<laughs> อ่าที่โลกฝนตกจริงๆด้วยครับ
ฆ่ามันดิ
แต่บ้านเราอยู่เขตสวาน่าครับ
อ้าว
อืม
ตะวัน
มันก็เลยตกแค่นี้
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โบ๊ทเห็นไหมฝนมันจะตกเฉพาะแปลงฝักไม่แปลงผักอ่ะ
แปลงสัตว์
เออ
พีท่องดิพี่เย็นเช้าฝัดพักเย็น
เออ
อุ้ยแมงมุมแมงมุมแมงมุม
ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้ว
ต้องเอาต้องทำต้องทำ เออ ต้องทำพีต้องทำพีเคยทำแล้ว part แรก part สองเคยทำไปแล้ว part ที่ต้องทำ
ทำอะไรอ่ะ
เย็นเช้าผัดฟักเย็นเช้าผัดฟัก
เช้าผัด
เช้าฟาดผักฟัดเอ้ย
นั่น
ฟัก
ฟัก
เช้าฟาดผักฟัก
เออ
เช้าฟาดฝักฟักเย็นเช้าฝัก
เช้าฟาดฝักฟัก
คนท้าก็ไม่ได้
เอาฟัก จบเลย fuck you จบ
นี่พี่ดูพี่ท่อง พี่ท่องเนี่ย
ไหนพี่
ยายกินลำไยน้ำลายยายไหล
พอเนี่ยไม่เอา
เร็วเร็วเร็ว
เยอะเยอะ
เร็วพี่เร็ว
เฮ้ยกระต่ายกระต่ายกระต่าย
ยายกินหำยายน้ำลายยายน้อย
ลำไย
ทำไมต้องกินหำด้วยฮะ
ผมว่าไปโลก
มันนี่
เฮ้ย
มันนี่
creeper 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 ไอ้สัตว์
เอา holy stone ก่อนนะครับ
creeper ตรงบ้านเองอะ
ต้องการของ pickaxe holy stone
ปึ๊บปึ๊บอื้อหือ สุดยอดครับ
เอ้ยพี่ Saiber เอาพี่เอาอะไรไปขุดไอ้พวกแร่สีม่วงอะ
แร่สีม่วงก็ต้องใช้ pickaxe holy stone ไง
อ๋อ
เย็นเช้าฝักพักเป็นเท้าผักผักผักพันเท้าผักผักเย็นเท้าผักผัก
อะไรเนี่ยวะ
เฮ้ยอะไรวะ
นะอะไรนะเย็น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 
เย็นเย็นเช้าฟาดผักฟัดเอ้ยผัดฟัก
ฟัก
เย็นฟาดพักฟักผัดเออ
อุ้ยโบ๊ททำอะไรไม่ดี ชีวิตของเป็นของเรา เออเอาอะไรไปช่วยดี
โอ้ยไฟไหม้ไฟไหม้ โบ๊ททำอะไรเนี่ย
เปล่าพี่ไม่ทำอะไรเลย
โอเคกลับไปที่สวรรค์ครับ
ดาบใช่ไหม
เออทำไมไฟไหม้
ทำไมต้องทำให้มันสูงด้วยวะ
เดี๋ยวนะ
เรียบร้อยของ
จะขุดไปถึงไหนวะเนี่ยถึงจะเจอ
มา ขุด สีม่วง
สีม่วง
โอ้ยต้องทำท้อแล้วล่ะ
ต้องทำท้ออะไร
ตายละ
มองไม่เห็นอะไรเลย
เออได้แล้ว
โอเค
โอ้ย ทำไมไฟไหม้ตามหลังเองตลอดวะ
เป็นคนไฟบินหรือเปล่า
คนไฟบิน
คน
ไฟลุกหรือเปล่า
โอ้ มาเป็นชื่อหนังตลอดเลย
ปะต้นส้มดีอ่ะออกผลเร็วมากเลย
โอ้ยโดนเลยวะ
ไฟเมฆไหนเนี่ยฮะ
คือเนี่ยเดิน
เฮ้ย
เห็นได้
อะไรอ่ะเฮ้ยอะไรอ่ะ
เห็นป่ะเห็นป่ะ
โดนไฟได้ไงงง
เดิน
เดี๋ยวบ้านก็ไหม้หรอก
ไอ้นั่นมา เดินตามโบ๊ทมาทั้งนั้นเลยเนี่ย
อย่าเดินตาม ไม่นั่นไงไม่ตัวเอง
ไม่ตัวเองนะฮะ
มันไหม้ตัวเอง
เฮ้ยบ้านไหม้บ้านไหม้
ไฟไหม้บ้าน
ไอ้นกเฮ่นี่อีกแล้ว
มันตามเองมา
มันรักเรา
ตีมันโบ๊ท
มันรักเราบ้านนี้มีรัก
นกเฮ่นกเฮ่เหรอนกเฮ่เหรอ
โอ้โหเผาซะ
ต้นไม้มันเกิดอัตโนมัติเอ้ย
เผาซะแบบเดี๋ยวถ้าลามเข้าบ้านเมื่อไหร่งานเข้าเลยนะ
เฮ้ยไม่เกือบ
เราจะทำอะไรวะ
ครับ
โดนเป่าแล้วมึง
ขุดแร่ก่อนอันดับแรกเนี่ย
อะไรมาปงกระเป๋านี่คมแฝดคมแฝด
แปลก
ฟันต้นไม้
คมแปลกคมแปลก
อะไรนะคมแปลก
เฮ้ยเฮ้ย
พี่โบ๊ท
บนบ้านไฟไหม้
ไหน
ไหน
ไฟไหม้ ไฟไหม้ ไฟไหม้
ไฟไหม้บ้าน ไม่
แม่งจุดเองดู
ดูผลงานของโบ๊ทลิฟแฟมิลี่นะครับ
โอ้ยกันเนี่ย
โอ้โห
ดูบ้านเลย